แอปเปิลทองมีหนึ่งลูกก็ได้อยู่แหละมั้ง ไม่รู้บอสมันโหดขนาดไหนด้วยประเด็น ถ้าบอสมันโหดมากกูอาจจะชิบหายแล้วก็ได้ แต่กูดูทรงไม่น่าเก่งหรอก อืม ดูทรงไม่น่าโหดไม่น่าโหด มาปรับเป็น Survival ก่อน ผมจะได้ผมสู้กับมันนะไอ้เหี้ย แม่ง อืม มาแล้ว โดนกู มึงต้องโดนกู โอ้ย กินก่อน โอ้โห ตาย ไม่เป็นไร กลับใหม่ได้ กลับไปใหม่ได้ กลับไปใหม่ได้ ไปเรื่อยๆครับ เราเป็นอมตะกันอยู่แล้ว แรง โลกก็กันไม่อยู่อะ ไม่เป็นไรเว้ย เราต้องรอด เราต้องไปจัดการมันต่อ ถึงแม้จะตายแล้วก็ตาม มาเหอะ มาเหอะ กูไม่กลัว นี่แม่งบิน แน่จริงลงมาดีขี้ขาด แน่จริงมึงลงมา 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 มึงตาย กลับไปไหนได้เรื่อยๆอยู่แล้ว กูต้องสู้มัน กูต้องสู้มันให้เสร็จก่อนเช้าอ่ะ เดี๋ยวกูก็ปรับไนท์ไปเรื่อยๆ เชื่อกูดิ คนอย่างกู เดี่ยมไม่ทุกดอกอยู่แล้ว กูมาแล้ว กูกลับมาหามึงรอบที่สาม อืม ไม่เป็นไร ตายก็กลับไปหาใหม่ ให้กูขุดเตียงไปเลย จบจบขุดเตียงไป ขุดเตียงไป วางเซฟไว้ ตายกูก็แค่กลับไปใหม่แค่นั้นน่ะ อืม จะได้เกิดใกล้ๆด้วย โอ้โห ไม่พูดผีวิญญาณปีศาจ แหม พอกูมดเผาออกมึงมากันเลยนะ
Bed is too far away. Bed is too far away.
เอื้อตาย ตายก็แค่เกิดใหม่ กลัวอะไรวะทุกคน ตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ งั้นนี่กูเกิดไหนเนี่ย เอาเกิดหมู่บ้านเดิมมาแหละ มันเกิดไกลขึ้นวะ ปกติมันต้องคลิกแล้วมันต้องนอนดิ มันต้องนอนว่าถึงจะเซฟ ไม่งั้นไม่เซฟปะ เหรอ ไปรีบไปรีบไป กูว่ามึงจนตายอ่ะ จนกว่าจะตาย กูตายได้ทุกเมื่อ มาดิ มึงเจอกู ฟันฉิบฉับฉิบฉับ ลูกน้องมันนี่แหละ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวเนี้ย โดน โดน โดนกูเรื่อยๆ โดนกู โดนกู มึงโดนกู ยิงธนูเข้าตัวเองอ่ะ เอาดิ อุ้ย หนามาอีกแล้ว ไปไปไป รีบวิ่ง รีบวิ่ง กูสู้กับมึงได้ยันเช้าอ่ะ เดอะเฮียอะไรไม่รู้ ถ้ากูไม่ชนะกูไปเนเธอร์ไม่ได้ เพราะมันคือ achievement ยังไงล่ะ <laughs> แม่งเอ้ยกูจะไปภารกิจต่อไปไม่ได้ถ้ากูไม่เอาชนะมัน กูตายได้สิบกว่าครั้งอยู่แล้ว โอ้ มึงอยู่ไหน กูจะใส่กับมึงต่อเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอย่าไปซ่อนดิ กูเจอมึงละ อืม มึงต่อสู้กับกูในน้ำเหรอ ใส่กันในน้ำเหรอ โอ้ยเหี้ย ท่าแม่งแรงจัดเลย ท่าหนามมันอะ โคตรแรงเลยเหี้ย แรงจัดเลยท่าหนามมันอะ เอากูทีเดียวกูเหลือครึ่งหัวใจอะ โอ้โห The Illumination in the Illusion in the เหี้ยอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้กูต้องชนะมันให้ได้เว้ย โอ้ย ไปไปไปเร็วเร็ว go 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 กูต้องเอาชนะมันให้ได้ ลูกน้องแม่งน่ารำคาญจัดเลย สู้กับแม่งในน้ำนี่แหละ นี่ขนาดเฟสแรกนี่กูยังสู้ลำบากเลย ถ้าเฟสสองมานี่กูไม่ตายห่าเลยเหรอ เออ กูตายละ ยังไหว เชื่อฉันสิ แป๊บนึงนะ ปรับไทม์กัน เอาไนท์ไปเลย
Set the time to two hundred fifty-eight thousand.
เฮ้ย มันจะหายป่ะบอสอะ ไม่หายหรอกมันยังมืดอยู่ อ่าฮะยังอยู่ กูสู้กับมึงเรื่อยๆ Made in Thailand กูสู้กับมึงในน้ำนี่แหละ อืมพวกมึงเล่นกันในน้ำได้เลย เออ ตายละมาเดี๋ยวกูไปหาจุด save ก่อน มันไม่ save ให้อ่ะเตียงนั้นอ่ะ มันต้องนอนก่อนถึงจะ save แม่ง มันต้องวิ่งเหนื่อยกลับไกลอีกโอ้โห ตีเข้าทีละจึงหนึ่งอะแล้วบอสแม่งเสือกอยู่ในน้ำอะกูสู้ยากอีก ว่ายหนีก่อน เอามันขึ้นมาเล่นกันในบกก่อน มันไม่เล่นด้วย โอ้ยบล็อกดินนี่ก็พากูติดเหลือเกิน ไม่โดน เจอกูจุก ไม่โดนกูหรอก แม่งหนึ่งทับสองวะมันมีเฟสด้วยเหรอ แม่งเฟสปีศาจแล้วกูจะสู้มันยังไงอะถ้ามันกลายเป็นเฟสปีศาจ แบบเฟสที่แบบเอาจริงอะ แค่ลูกน้องมากูยังเอาไม่รอดเลย
Set the time to two hundred eighty-two thousand.
ต้องมืดตลอดเวลาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกูตีแม่งไม่ชนะสักที เดี๋ยวก็ไม่ได้เห็นคลิปนี้จบอ่ะ อืม ดีนะที่กูอดทนเป็น ว่าดีก็อดทนไม่เป็นหรอก เคลียร์ปัญหากับมึงก่อน ซอมบี้น้ำ แล้วก็จัดการวนไปเรื่อยๆครับ ใช้เทคนิคเดิมวนนะ สายวนครับ สายวน ขอโทษทีดิมสายวนครับ ยิงกูไม่โดนหรอก ไอ้โง่กูวนอยู่เว้ย อื้อหือ มึงเล่นในน้ำไม่ได้เปรียบไง เพราะมึงเล่นในน้ำไม่ได้เปรียบไง วนไปเรื่อยกัน ตีให้ได้เยอะสุดครับ ไม่โดนเลยครับ อืม เฟสสองมาแล้ว เฟสสองมากูตายไปแล้วหนึ่ง ไปไปไป go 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 ลุยต่อลุยต่อ แม่งกูตีวนซ้ำตายหายไปสิบกว่ารอบแล้ว เสียเวลาเดินกูชิบหายเลย เออ ต้องชนะ ไม่ชนะกูไปบุกดีเอ็นไม่ได้ บุกดีเอ็น บุกเนเธอร์ไม่ได้นะ บอสตัวเนี้ย ถ้าไม่ชนะ ต้องชนะบอสตัวนี้ก่อน ประตูนรกถึงจะเปิด ดีเอ็นก็ได้ อืม กูเห็นเลยยิงกันเป็นยิงใส่กูทอดๆเลยนะมึง ยิงใส่กูทอดๆเลยนะ ตีให้ได้เยอะสุด ดีนะกูเตรียมดาบสำรองมา แตก ลูกน้องแม่งอีกอะ มีโทเทมด้วย นี่ฮะ มีการตาย จิตเค มีการตายด้วยว่ะ บอสค่อนข้างจัดการยากนะ ดีแล้วที่กูไม่ได้ใส่ชุดเกราะ ทองแดงมาแล้วกูใส่ชุดเกราะทองแดงมากูน่าจะตายแบบโดนตีทีเดียวตายอ่ะ ว่าไป แทนที่ปักไฟเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรกับแม่งไงนะเนี่ย แม่งแบบอยู่ในน้ำอย่างเดียวอะ เจอกับแม่งในน้ำอย่างเดียวอะ ไม่โดน ไม่โดนกูหรอกอ่ะ อืมเถื่อนขึ้นเถื่อนขึ้นเถื่อนขึ้น เดินไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย skeleton มึงไม่ตายตั้งไอ้น้ำสักทีวะไอ้ห่า แม่งกูเกลียด skeleton มันคือกูต้องสู้ในน้ำอ่ะ โอ้ อย่างน้อยน้ำมันก็ว่ายหลบได้เหรอวะ แถมแบบมันลดความอันตรายของพูดมันของผีมันเยอะไปเลยอะ วิญญาณมันอะ โอ้ปรับ time ก่อน
Set the time to three hundred six thousand.
ความอันตรายของบอสมันลดลงแต่ก็แลกการที่เราสามารถกัน damage จาก พวกลูกกระสุนอะไรได้เลยเว้ย แต่มันยิงในน้ำไม่ได้ไงประเด็นเห็นปะ ไอ้ความอันตรายมันลดลงตรงนั้นแหละตรงที่มันยิงในน้ำไม่ได้เว้ย ยิงในน้ำระยะไกลยังไงก็ยิงไม่ได้เว้ย ต้องหยุดว่ายไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ พูดมาเนี่ย พูดมันลดความอันตรายลงเยอะก็จริง แต่แม่งก็ยังตีกูแรงอยู่ดี ฮ่า ดีนะที่กูไม่ได้โหมด hardcore อะ ถ้ากูเล่นโหมด hardcore กูตายนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่กูเล่นแล้วเนี่ย อืม จัดการมาในน้ำ โอ้โห โอ้โห ขอร้องล่ะ ใจเย็นๆเถอะ พวกมึง พวกมึงใจเย็นๆเถอะ ไอ้เหี้ยพูดน้อยเนี่ย ใจเย็นเถอะ หาลาก แรงจริงๆพวกมึงเนี่ย ไปไปไป ถ้าดาบพังก็ชิบหายละมึง ดาบพังก็ต้องถอยทัพอะ มาครับดาบใหม่ก่อน อ่ะบุ๋ง กูตีกับมึงซึ่งหน้านี่แหละ กูไม่กลัวตาย เพราะกูตายมาเยอะแล้ว ตายก็แค่วิ่งกลับไปใหม่ ไม่วันฆ่ากูได้ เพราะตัวกูมีเครื่องโคลนล่างยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า ไปไปไป อยู่ในน้ำเนี่ยถ้าเสกหินมันทำอะไรเราไม่ได้เว้ย มันอยู่ไหน อืม วิทย์อีกแล้ว มึงอีกแล้วนะวิทย์ วิทกี้วะกี้ไอ้เหี้ย แรงจริงๆพวกมึงเนี่ย
Set the time to three hundred thirty thousand.
มันเปลี่ยนมาที่สามแล้วนะ <laughs> กูยังไม่ชนะเลย กลางคืนตลอดไปเหี้ย ต้องจบบอสทุกตัวให้ได้ภายในร้อยวัน มา กูต้องโค่นมึงให้ได้ มันหนักตรงวิทนี่แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันหนักตรงวิทนี่แหละ บอสจะตายละ หนักตรงวิทนี่แหละ วิทแม่งเยอะจัดอะ วิทยิ่งเยอะแม่งยิ่งน่ารำคาญนี่ แค่ตัวเดียวก็จัดการยากนะ มันบินได้ แค่ตัวเดียวก็จัดการยาก แต่แม่งเสกมาแบบสิบกว่าตัวเฮีย จะบ้า มันตัวเฮียอะไรเนี่ย แมวใช่ไหม เมื่อกี้มันกูเห็นลิง ลิงยักษ์ยักษ์รักจริงๆ กูจะบ้า กูจะบ้าเนี่ย นี่กูต้องมาเชิญกับอะไรวะเนี่ย หนาไม่ทางโดนกู ตี ตี มึงต้องตาย มึงต้องตาย กูจะได้ทำอย่างอื่น มึงต้องตายก่อน อย่างแรกที่มึงทำคือมึงต้องตายเว้ย วิทย์ มึงเข้าใจไหมต้องตาย มึงต้องตาย มึงต้องตายวิทย์ อ้าย ไปไป อีกรอบ อีกรอบ รอบนี้แหละ มึงเสร็จกู มันโชคดีนะเว้ยที่มันเสกหนามมาก่อนอะค่อยเสกตัวลูกน้องอะ ถือว่ามันดีมาก เพราะว่ามันหนามมันไม่มีทางโดนเราได้เวลาเราว่ายน้ำอยู่ เพราะหนามมันจะผุดออกมาเฉพาะจากดินไง แล้วนี่พอเราว่ายน้ำปุ๊บเราไม่ได้อยู่ใกล้ดินเลย ตัวเราไม่ติดดินเลยเว้ย มันเลยทำให้เราได้เปรียบอะกับ skill หนามอะ skill หนามทำอะไรเราไม่ได้เว้ย อยู่ไหนวะ อยู่นู่น อยู่บนบกแล้วมึง ดาบใกล้จะพังกับบอสที่ใกล้จะแตก มาดูกันว่าเราจะพังกันก่อน Let's go ต้องชนะโว้ย ไม่ชนะกูไม่เลิก ฮ่าฮ่า สุดท้ายกูต้องตีจนกว่ากูจะชนะ ไปไปไป เย่เย่ ว่ายน้ำว่ายน้ำเว้ย สวิปสวิปเป็นนักว่ายน้ำเว้ย เออ ตัวลูกน้องอีกแล้ว ไม่เป็นไร เล่นตัวใหญ่ พอครับ
You are now in Hell mode.
สวย
Monsters in the overworld are now more powerful and some new mobs can now spawn.
ไอ้เหี้ย
The abomination has been killed, and the nether is now unlocked.
ตายห่า สักที ไอ้ห่าลาก
Feel free to go to hell and kill the second beast, the Wither.
อุ้ย ยัดเข้อะไรวะเนี่ย ของโกงนะ อันนี้คาโทเทมได้ครับ จบสักที กับไอ้เรื่องเหี้ยๆเนี่ย <laughs> แม่ง บอสตัวเรียกได้ถูกจัดการไปเรียบร้อย ยัดไป เอ้ย ยากชิบหาย มาพักฮิวจิตใจ เอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินกู มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยอะ มรกตทองจะได้โทเทม แบบปกติ โอเค มรกตมีหนึ่งใช่ไหม ในกล่องเรามันมีอยู่นะแต่ไม่ผิดมรกตกับทองเนี่ย อ่าฮะ ครับเลยเฮียกูได้แล้ว โอ้ย ปวดคอเลยกู อืม เอ้ย เอาละเอาละถึงจุดที่ต้องจบแล้วกับ อี พี นี้ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อ๋อ ลาก่อน